ค่ะ ปีนี้ค่ะเป็นปีมหามงคลนะคะเป็นปีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะครบรอบ6 รอบนะคะพระชนพรรษา
6รอบครับ
72 พรรษาค่ะซึ่งหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติกันทางสมาคมแม่บ้านมหาดไทยค่ะก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกันเป็นการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะคะทางสมาคมแม่บ้านมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยค่ะชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ
นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ตามโครงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมอบให้กับทางโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะโดยมีการมอบเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติแบบสอดแขน 2 เครื่องให้กับนายแพทย์ไพบูลย์วรรณศิริค่ะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เพื่อเป็นการสืบสานพระราชกรณียกิจด้านการสาธารณสุขและเป็นการช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์แก่ประชาชนผู้ยากไร้ให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ค่ะ
ขณะที่นางสิริวิมลพงษ์อักษรประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สมาคมแม่บ้านมหาดไทยและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดทุกจังหวัดนะครับพร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยทั่วประเทศและประสบนิกรทั่วประเทศรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้โดยดำเนินการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวน 133 รายการครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัดทั่วประเทศซึ่งในส่วนของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบเครื่องวัดความดันโลหิตแบบอัตโนมัติแบบสอดแขนจำนวน 2 เครื่องให้กับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เพื่อเพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาลในการให้การรักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ